ออกไปไปจอดอยู่กองทุนก็ได้ เอาลงทีหลังก็ได้คันนี้ ถ้าเป็นของเพื่อนนะ
คุ้นๆนะครับ เหมือน
ไม่งั้นติดยาวเลยนะเว้ย
เคยเห็นที่ไหนนะครับนี่ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนี่เองนะครับ
วนออกก่อนได้ไหม วนออกไปก่อนครับคันนี้มันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยววนออกไปก่อนคันนี้มันเยอะเดี๋ยวเอาเล็ก
บบริเวณดงโหนบะนิง
น่าน่าจะมานั่งนะ
อ๋อ นี่นะครับ เรามาถึงบ้านน้องที่ เรามาร่วมสมทบนะครับนี่ โอ้ช่างเอี่ยวเอารถมาเลยนะครับ ปาด เอ้ย
งานใหญ่นะครับนี่เพราะว่ารถดำนี่น่าจะเป็นร้อยเหมือนกันมั้ง
ครับ รถดำก็เยอะนะครับ
ใช่ครับ
ๆมาเลยครับคันนี้มาเลย
นะครับ
รถไถหยุดก่อนนะครับมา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 รถมันติด
เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ คนไทยนะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ คนไทย
ดินไปแล้วครับผม
อบอุ่นรู้สึกว่า
ไปเลยครับ มามามา
รู้สึกว่าอบอุ่น
ตามรถไถเดินตามมามาก่อนครับ รถมันติดมาครับ เลื่อนเลื่อนมาเลยเอายกไปยกไปนี่ครับหนึ่งกระสอบขอบคุณนะครับ ทุกแรงใจนะครับ
ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ
บล็อกจอดข้างหน้า เอาบล็อกลงช่วยกันหน่อยนะครับบล็อกบล็อกเอาบล็อกบล็อกลงช่วยกันหน่อย นะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับตอนนี้ปูนนะครับ จอดตรงนี้ครับ จอดตรงนี้ จอดครับจอดจอดจอดอ่าขอบคุณนะครับ ช่วยกันยกนะครับ ช่วยกันยกแป๊บเดียวนะครับเย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจเลยนะครับ ที่เราได้มาช่วยกัน
ปูนก็เยอะแล้วนะครับปูนนี่
ครับ
อิฐบล็อกก็ผมว่าเกินครับอิฐบล็อกทำบ้านเกินครับ
ครับ
เอาช่วยกันยกบล็อกทางนู้นหน่อยนะครับ
ดีแล้วที่เราเราเราเดินทาง
ใช่ครับ
เราใช้ใช้มันใช้ได้หลายอย่างเนาะ
เดี๋ยวพริกเรือมาก็จะ
รวมๆใช่ไหมครับ
จะมอบมอบตังค์นะครับไว้
ของแท้
นี่บอกที่นี่ที่ที่เขาเรียกว่ามองก๋วยเตี๋ยวของแท้ป่ะ
นี่ของแท้เลยเนี่ย ใช่ใช่ครับ ดู
หิวข้าวเลยนะครับโอ้ยไม่ใช่หิวข้าวหิวก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ กี่แรงพีพีเอ็ม
ตัวนี้ตัวไหนครับของน้องเขาเท่าไหร่ครับห้าเจ็ด
ประมาณ
MU ห้าเจ็ดครับ
MU ห้าเจ็ดโอ้ กี่พันชั่วโมงแล้วบ่นี่
มารถเกียร์แหลม
ฮะ
มารถพอน้องตรวจ ไหนล่ะรถรถยังมาไม่ถึงเลย
อ่าสวัสดีคุณ
เรียกตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ไม่ได้ยินจริงไม่ได้ยิน
ลงลงไปจากรถเมื่อกี้นะครับ
ตอนไหน
ตอนที่ดันนั่นแหละ
ตัวจริงเสียงจริง
แต่ถ่ายตะคลิปยังเลย
ไม่ได้ถ่ายเลย
โมโมโมยูไทยครับ
ในรถทีมงานเอามาให้ผมทำคอนเทนต์หน่อยดิ
มามาหมดเลยครับ มาโน่นแหละยาวเหยียดเลยครับ
เอารถเยอะคนนี้
หมดประมาณโมงครับ
แต่เช้าเลย เฮ้ย ไม่ใช่สิบเอ็ดโมง
อ่า
มารถไถมา
ดักรถไทยมา
เห็นอยู่แรกที่ที่ที่บอกว่ารถมีรถใครใครจะมาเอารถไถผมมาด้วยนะผมเข้าไปดูอยู่
อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ปล่อยคลัตช์ใส่เกียร์นะ อย่าใส่เกียร์ปล่อยคลัตช์นะยกล้อเลยนะ
น่าจะตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะ โอ้เอาเอากันเข้าไปนะครับ
เย็นๆจะไปให้เนี่ย.